Only at HomePro
เอาคราวนี้เอฟอะไรมาอีกล่ะ
อุ๊ยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า NIKITO น่ะ สั่งจากเว็บ HomePro ไง ส่งเร็วอยู่นะเนี่ย นี่นี่นี่สวยไหมล่ะ
แต่ว่าหม้อหุงข้าวเรามีแล้วนะพี่นุ่น
แหม มันไม่เหมือนกันสักหน่อย รุ่นนี้เนี่ยเขามีต้อง 4 โหมดการทำงานเลยนะ ทั้งหุงข้าว อุ่นร้อน แล้วก็ยังทำโจ๊กกับสตูได้ด้วย ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ ของมันต้องมีแล้ว
อันนี้นี่ทำโจ๊กกับสตูได้ด้วยเหรอ
อืม
ผมเริ่มหิวขึ้นมาแล้วอ่ะ งั้นวันนี้จะทำเมนูอะไรให้น้องกิน
แหม รีบหิวขึ้นมาเชียวนะ ทำโจ๊กก่อนไหมล่ะง่าย
โอเค ไหนไหนทำยังไงอ่ะ
ๆ มามาเดี๋ยวทำให้ดู ก่อนอื่นก็เทข้าวใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ปิดฝา แล้วกดไปที่ปุ่มพอลิต มันจะมีเวลาขึ้นแบบนี้ แล้วก็รอแป๊บนึง โอ้โห น่ากินจังเลย เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าไหม แล้วหม้อข้างในเนี่ยเขามีเคลือบสารกันติดด้วยนะ ล้างง่ายจะได้ไม่เหนื่อยตอนล้างไง เราไม่ต้องกลัวไม่อิ่มด้วยนะ 1 ลิตรก็พอสำหรับเรา2คนแล้ว อย่ากินเยอะเลยเดี๋ยวอ้วน <laughs> เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมล่ะ ของโฮมโปรเนี่ยเขามีแต่ของดีมีคุณภาพ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะนี่ซื้อที่ไหนอะโจ๊กอะ
ตลกและโจ๊กไม่ได้ซื้อ แต่หม้อหุงข้าวเนี่ยซื้อที่ HomePro ออนไลน์แล้วก็ HomePro แอปพลิเคชันจ้า หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ